ฉันเป็นให้เธอได้ทุกอย่างทุกอย่างอะไรที่เธอนั้นต้องการต้องการดาวบนฟ้าทั้งจักรวาลจะไปทำไมจะ
อ่า จะฮึบ
ครับ
ทุกอย่างทุกอย่าง
ต้องแก ต้องแกครับ เรียกว่าถูถูไถๆมากถูถูไถๆมากครับ
คุณเราไม่เห็นภาพแบบนี้ของคุณเติ้ลตะวันนะฮะทางหน้าจอมานานมากนะฮะ
ครับ ครับผม
นี่แต่เขาอดีตบอยแบนด์
ใช่ครับบอยที่โดนแบน
เต้นตามกันได้นะคุณผู้ชมนะใครที่อยากเต้นเพลงนี้อยากให้ช่วยแฮชแท็กกันมาด้วยนะครับ
ครับ ใช่เป็น challenge เป็น challenge นะครับ
ใช่ใช่ใช่เขาแฮชแท็กอะไรกันนะฮะอันเพลงนี้ แฮชแท็ก
เพลงเหรอ
เพลง
พี่ชิโน
ทุกอย่างมั้ง
challenge ทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ challenge ทุกอย่างหรือว่า challenge ฮักหลายมายเลดี้
ไม่ทราบเหมือนกัน
ลองแฮชแท็กมา2อันแล้วกันคุณผู้ชม
ไม่ได้ทำการบ้านมาเรื่องนี้ครับโทษที
อยากเต้นอย่างเดียวแฮชแท็กมาเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราเข้าไปดูนะฮะโอเคอ่ะพี่เติ้ล
ครับ มี ครับมีอะไรบ้าง
กระแสตอนแรกเนี่ย
ครับ
เปิดมา 3.4 ในยุคสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นความที่แบบปังมากๆนะพี่เติ้ลใช่
จริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออุ้ยขอบคุณคุณดูมากๆเลยนะครับ
ฮะ เป็นไงบ้างฮะกดดันไหมกับแบบ โอ้โหของเราแบบประสบความสำเร็จมาทุกเรื่องแล้วพอมาถึงเรื่องนี้มัน
กดดันไหมเหรอ คือเรียกว่าเอาจริงนะทุกเรื่องที่ทำมาไม่เคยกดดันเลย
ฮะ
หมายถึงว่าคือเราเข้าใจว่าคือสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คนดูแหละว่าต่อให้เราคิดว่าเราทำออกมาแล้วมันดีขนาดไหนหรือมันแบบดีของเราอะไรเงี้ย
ฮะ
สุดท้ายแล้วเราต้องทำให้คุณผู้ชมดูแล้วสนุก
ครับ
แล้วก็ชื่นชอบในละครเราอะไรเงี้ยพอสิ่งที่เรามีความสุขที่สุดคือคนดูแล้วเขาชอบแล้วเขา
ฮะ
มีความสุขกับการได้ดูละครของเราอะไรเงี้ย
ฮะ
ใช่เราก็รู้แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยทำละครแนวนี้นะหมายถึงละครคืนที่เราทำแบบแนวแบบ feel good comedy อะไรเงี้ยเพราะตอนที่ทำเรื่องนี้ก็คิดว่าแบบเอ้ยสถานการณ์แบบหลายๆอย่างมันดูมันเครียดมันเราเพิ่งผ่านจากโควิดกันมา
อ่า ครับ
เริ่มในการจะฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของเรานะครับอ้าวนี่กลายเป็นรายการเศรษฐกิจไปแล้ว
<laughs> ไปเลยไปเลย
เหมือนประชุมผู้นำเลยอะ
ชุบน้ำก็เลยแบบเอ้ยอยากจะมีอะไรที่แบบเอ้ยมาเริ่ม
ฮะ
ศักราชใหม่ของเราอยากจะแบบเอ้ยมีอะไรที่แบบมัน
รับต้นปีอะเนาะ
รับต้นปีแล้วแบบดูไปยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุข
อืม
enjoy แบบแล้วก็เป็นช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์คือดูกันได้ทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
นั่นแหละ
ยูโรเป็นไงบ้างรู้สึกแบบกดดันไหมเพราะว่าอันนี้คือเปิดตัวมาเท่ากับสามีชั่วคืนเลย
ครับใช่ครับเท่ากันเลย
ถูกไหม เป็นไงบ้างเรื่องนี้
ก็หวังว่าแฟนแฟนๆจะชอบกับผลงานเรื่องนี้ครับก็พวกเราก็ตั้งใจกันทำแบบ มากๆเลยครับผมก็เชื่อว่าเราเล่นเราก็สนุกนะเราก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะสนุกไปกับพวกเราครับผม
ฮะ ครับ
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 ฮะพี่เติ้ลเนี่ยจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกว่านอกจากละครแนวนี้ไม่ค่อยทำไม่ได้ทำเนี่ย แล้วยังเป็นแนวอีสานด้วยเป็นเรื่องแรก
ใช่ ใช่ครับแต่ก็เลยจะเป็นความในเรื่องนี้ถ้าเกิดจะดูทั้งเรื่องเลยมันจะเป็น มุมมองของคนเมืองที่เข้าไปอยู่ในอีสาน
ฮะ
นึกออกไหมครับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครมันก็จะตามตัวนางเอกไปเหมือนตัวผมเอง
ฮะ
ผมคิดเรื่องนี้แล้วเขียนเรื่องนี้กับทีมเนี่ย ก็จะเป็นมุมมองที่เราเป็นตัวละครที่เราแบบเข้าไปแล้วเฮ้ยอันนี้มันแปลกใจว่ามันมีสิ่งนี้เหรอ
ครับ
รวมถึงแบบเราได้สัมผัสความสวยงามของวัฒนธรรมอะไรพวกนี้คือมันดีมากๆเลยเราทำเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราฟีลกู๊ดกับมันมากๆเพราะว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนหรือคนที่ทำงานต่างจังหวัดอะแล้วได้ดูเรื่องนี้ จะต้องคิดถึงบ้าน
ฮะ
จะต้องคิดถึงความอบอุ่นของครอบครัวใหญ่ซึ่งมันเป็นรากฐานอันดีงาม ของเรา
ครับ
นะครับนี่เป็นรายการการศึกษาด้วย
<laughs> ดีแล้วดีมากพี่พูดดีมากผมนึก
<laughs> เธอ แต่มันเป็นคำดี
ที่ตอนแรก ผมตั้งใจมาเนี่ยคือพี่เติ้ลคนเดียวนะผมคิดว่าพี่เติ้ลจะพูดไม่ได้
ฮะ อืม
แต่นี่ผมไม่ได้พูดเลยฮะพี่เติ้ลพูดคนเดียวหมดเลยฮะผม
<laughs> นี่นอกจากพี่เติ้ลจะบอกว่า feel good ไม่กี่กับเรื่องนี้นะฮะนี่พระเอกของเราเขาได้มาแบบเล่น
ครับ ครับ
เรื่องที่แบบอีสานเรื่องแรกอ่ะเขาก็รู้สึกภูมิใจและ
ครับ
feel good เหมือนกันนะคุณยูโรเนี่ย
ครับเพราะตัวเขาเองเขาเป็นคนอีสาน
ใช่ ไม่งั้นไม่มีโอกาสเล่น
ซึ่งตอนแรกเขามาหาผมเขาบอกว่าผมเพิ่งกลับจากเกาหลีครับ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมบอก ไม่ใช่ผมเป็นคนหนึ่งครับผม
ไม่ใช่ก็ได้นะ
ใช่ไหมครับคุณ
ใช่ก็จริงๆเราผมกดดันนะสำหรับเรื่องที่พูดอีสานเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนอีสานแต่เราไม่ค่อยได้ใช้ตอนอยู่ต่างจังหวัด
อีกเรื่องหนึ่ง อืม
มาครั้งนี้แต่ก็ต้องรื้อฟื้นค่อนข้างเยอะ
ฮะ
ครับผมใช่ก็มีรุ่นพี่มีอะไรเยอะแยะเหมือนกันสำหรับที่เป็นแบบ original จริงๆอย่างพี่วิทย์ภูทลิตอย่างเงี้ย
อ่า
ครับผมเราก็ได้ปรึกษาเขาบางฉากเรารู้สึกว่าเราพูดเพี้ยนหรือไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาเขา